Audition Keep Dreaming ร่วมแชร์ความฝันส่งต่อแรงบันดาลใจ อ๋อความฝันของผมก็อยากเป็นทหารครับ วิธีก็ตามความฝันของผมนะครับ พ่อผมอยากให้เป็นทหารครับ ที่บ้านไม่มีใครเป็นข้าราชการเลยครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีสวัสดิการมีบำเหน็จบำนาญให้มากมายนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังเรียนรอดออยู่ปีห้านะครับ ซึ่งถ้าจบมาก็ได้ยศนายสิบนะครับ แล้วก็ผมก็จะไป สอบเรียนต่อทหารต่อไปครับผม ตอนนี้ผมก็ยังลังเลนะครับ ว่าจะไปเป็นทหารอะไรนะครับ เพราะผมก็ยังยังเรียนไม่จบ ผมอยู่ปีสองอยู่นะครับเหลืออีกสองปีกว่าจะจบ ผมจะรอจบก่อนเอาใบปริญญาไปให้แม่ตามความฝันของแม่นะครับ พอจบเสร็จแล้วผมก็จะไปเป็นทหารตามความฝันของพ่อครับผม ซึ่งอาจจะเป็นทหารเรือครับผม